สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ วันนี้เจนนี่พาเพื่อนๆมานอนที่ Oakwood ค่ะ ตอนแรกเราอะจองห้องสตูดิโอ Executive นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คนมาเที่ยวเยอะค่ะ แล้วก็ที่นี่ใจดีมากเลยก็เลยอัปเกรดให้นะคะ เป็นห้อง one bedroom นะคะ ก็เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูนะคะว่าที่ห้องนี้มีอะไรบ้าง เมื่อเพื่อนๆเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอประตูแรกก่อนเลยนี่ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนที่แบบว่าสามารถแบบว่ารีดผ้าได้นะคะ หมายถึงว่าคำว่ารีดผ้าได้นี่หมายถึงว่าเพื่อนๆมีอุปกรณ์ในการรีดผ้านะคะ ซึ่งไม่ค่อยมีนะโรงแรมอ่ะ แล้วก็โซนนี้นะคะ นี่เลย ว้าวปะสุดยอด ไม่ค่อยเจอนะ ก็จะมีที่นี่แหละค่ะที่ Oakwood นะคะ แล้วก็เป็นโรงแรมที่อีกแบบนึงคือพวกสไตล์เอ่ออะไรนะแบบการเข้าพักแบบญี่ปุ่นนะคะ ทางขวาของเจนนี่ค่ะ เป็นคล้ายๆเหมือนครัวมินินะคะ เล็กๆมาก็จะมีซิงค์ล้างจานนะคะ มีเตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็ด้านบนเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกัน ด้านบนนี้ใส่ของได้เยอะมาก ฝั่งนี้จะเป็นอะไรเอ่ย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ สามารถเก็บของได้นะคะ ที่นี่ค่อนข้างจะตู้เยอะจริงๆ นี่เก็บนี่ แล้วก็ในโซนที่เป็นของลิ้นชัก นี่ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่า เราอะไม่ได้ยังไม่ได้ request เครื่องครัวนะคะ ก็เลยในเครื่องครัวก็ยังไม่มี แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะ request เครื่องครัวเพื่อนๆสามารถกดบอกเขาได้เลยนะคะ เขาจะมีเบอร์ให้ แต่ว่าในโซนที่เป็นของน้ำกาแฟเขาจะวางไว้ให้เลย ก็จะมีแก้วกาแฟสองอันนะคะ แก้วน้ำแล้วก็มีกานะคะ ส่วนตู้เย็นที่นี่ใหญ่มาก นี่เลยก็คือจะมีทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อไอศครีมมาทานได้ แล้วก็ด้านล่างนี่คือแบบว่าใส่ของได้เยอะมาก เห็นแล้วตกใจมากกับทุกครั้งเลยนะ เพื่อนๆที่ไม่อยากซื้อน้ำแข็งเราอยากจะนำเสนอว่ามีที่ทำน้ำแข็งให้ด้วย นี่กิ๊บเก๋ปะล่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ ก็สามารถนั่งทานได้ถึงสามท่านเลยนะคะ แล้วก็โซนนี้ค่ะจะเป็นโซฟานั่งสบายมาก มีโซฟานะคะ แล้วก็เป็นทีวี โซนนี้นะคะจะเป็นโซนของโซฟานะคะ นิ่มมาก นิ่มแบบนิ่มมากเลยอ่ะ ก็จะมีทีวีให้บริการกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ชั้นที่เรามาพักค่ะจะเป็นชั้นที่เห็นโซนวิวของเมืองนะคะ ต้องเปิดยังไงนะ อ๋อ เราเปิดไม่ได้เนื่องจากว่าตรงเนี้ยเขาล็อกนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะแบบเปิดออกไปข้างนอกเพื่อนๆจะต้องโทรแจ้งเนาะ หรือไม่ก็แจ้งกับพนักงานตั้งแต่ตอนที่แบบเพื่อนๆแบบว่าเช็คอินเข้ามานะคะ นี่เห็นวิวสวยมาก สวยมากเลยบรรยากาศดีค่ะ นี่เลยเห็นวิวเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูที่ห้องนอนกัน แต่ นี่เลยค่ะห้องนอน ห้องนอนก็เห็นวิวเช่นกัน เป็นวิวเมืองนะคะ แล้วก็ในห้องนอนก็จะมีทีวีให้บริการเพื่อนๆด้วยค่ะ ในห้องนอนก็จะเป็นเตียงที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ เตียงใหญ่มาก แล้วก็จะมีหมอนให้ทั้งหมดสี่ใบ เอ้ย มีเด็กแอบนอน ถัดมาจากเตียงนะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้า แล้วก็จะมีโซนที่เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ตรงนี้ไฟก็เพื่อนๆสามารถแบบว่าปรับระดับแสงได้นะคะ แล้วก็จะมีตัว ชาร์จไฟให้ด้วย แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำเพื่อนๆต้องชอบแน่ๆเลย เพราะว่าห้องน้ำที่นี่นะคะแยกโซนเปียกแล้วก็โซนอ่างไว้อย่างชัดเจนมาก แล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ย แชมพูอาบน้ำหอมมาก หอมหอมแบบสปาเลยอะเป็นกลิ่นแบบลาเวนเดอร์นะคะ แล้วก็โซนที่เป็นสุขภัณฑ์นะคะ มันเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่น ก็จะมีปุ่มให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ก็คือระดับน้ำเนาะแบบเบาแบบแรงหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบเป่าด้วย แล้วก็มี stop ปิดด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าเด็กๆนะคะ อายุอย่างน้องพออย่างเงี้ย ก็มาพักใช่ไหมคะ สามารถพักกับพ่อแม่ได้เลย แต่ว่าอาจจะเพิ่มอาหารเช้าอีกนิดๆหน่อยๆแค่ร้อยเออรู้สึกสองร้อย สองร้อยหกบาทเองเนาะ ก็โอเคค่อนข้างที่แบบว่าแนะนำเลยว่าถ้าเพื่อนๆมีลูกอยู่ในวัยประถมนะคะ มาที่นี่นะคะ ก็แบบมันเหมือนมันครบนะ ก็จ่ายแค่ค่าอาหารเช้าเพิ่มอีกนิดเดียวเองจริงๆ แล้วก็ห้องพักที่นี่ถือว่ากว้าง แล้วก็อยู่สบาย แล้วก็ที่สำคัญคือแยกโซนเลย ก็อย่างสมมติว่าถ้าเพื่อนๆแบบว่ายังไม่อยากนอน ก็คือมานั่งทานขนมข้างนอก หรือว่านั่งดูทีวีข้างนอกนี่คือแบบเหมือนความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน หรือเหมือนอยู่คอนโดเลยมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเจนนี่นะคะก็ไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนเนอะ ก็ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศเย็นแล้ว ก็เดี๋ยวเจนนี่ขออนุญาตไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ